ยัง ว่าซั่น โอ้ย โอ้ย จะว่าให้ใช้ 17 กับ 17 นายเอกชัย พวงหูงาน นางวิไลวรรณ กองกอย ขอคารวะ มื้อนี้ค่าดองได้ 19 บาท ว่าซั่น ค่าดองบ่เคยเอก ให้อีนางกองกอยได้ 19 คันมาหาปู่ตามันจ้างก็บ่ได้กระจอกปานนั้นเด้อ
ครับปู่
พ่อสิให้ 90 เข้าใจยัง
ครับ
อันนี้มันบ่มาหาพ่อ พ่อก็บ่ให้มันเด้อ มันก็ได้แค่ 19 ซั่นตัว คันมาหาปู่ตา มาคารวะปู่ตา มันจะได้เร็ว 90 นั่นน่ะ เข้าใจยัง อ้าว ให้นางวิไลวรรณกองกอยกับบักเจ้าบ่าว โอ้ สิได้เจ้าบ่าวแล้วอยู่
ครับ วันคุณใช่ปู่
ไม่ไปฮอด เพราะว่าสิกลับคืนแล้วคือแบบ เล็กน้อยอมมือว่าจะไถน้อมบาน หมอแค้นน้อพอว่า โอ้ย เจ้าบ่าวเนี่ยมันคือหมอแคน เอาแคนไปมันเป่าเลยมือแรก
ครับปู่
เล่นเก่ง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  เขาว่าคือเล่นเล่นเก่งเล่นเก่ง บอกใช่เออ โอ้ย เจ้าบ่าวเนี่ยมันคือหมอแคนเลย เอาก็คือ
ครับ
มื้อแลงเขานิมนต์พ่อไปร้องเพลงมาเออ
ครับปู่
แม่ครูว่าพ่อไปบ่ เขานิมนต์เด้อว่าซั่น โอ้ย ใครบ่ถึงเอาพ่อไปบ่ได้หรอก พ่อว่าเรื่อง
ครับปู่
ใครอยากให้ปู่ตาไป ใครก็ต้องถึง เนาะ
ครับ
ใจถึงหรือเปล่า เนาะ
ครับ
ใจถึงอยู่ ใครอีพ่อสิไปอีหรือว่าซั่น ผู้ใดสิเป็นคนใจถึง อยากเบิ่งอยู่ นั่งเบิ่งก็ได้เรื่อง
ครับปู่
เออ นั่งหาคนใจถึงก่อน ขั้นขัน เออ ขั้นขันนิมนต์ถึงก็จะไป แต่ขั้นขันนิมนต์บ่ถึงก็ไม่ไป เพราะว่าปู่ตาเล่นตัวสักหน่อยอยู่
ครับ
คนดังเนาะ
ครับปู่
คนดังนี่บ่แม่นว่าสิมาจ้างคอรอเคเรียไปเรื่อยๆ
ครับปู่
สิมาใช้ค่า 17 18 บาท โอ้ ไปบ่ได้หรอก มันต้องหนักกว่านั้นยืม
ครับปู่
เฮ็ดขี้ร้ายโพดเนาะ
ครับ
ค่า 17 18 มันขี้ร้ายหรือพอว่ายืม เอารอไข่กันหน่อย หาผู้ใดใครถือ บ่ใช่บ่ถือบ่แค่เออแค่หน่อย แค่ไอ้เจ้าบ่าวอีหยังวะ โอ้ มึงรู้เรื่อง
ครับ
ออกกันตีเลยเนี่ย เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวคนละ 250 คน โอ้ ขี้ร้ายแท้บ่
2,000
หึ หึ ผู้ใดให้
อีวัน
ว้า โอ้ย เว้ากันได้รู้จังสิเยี่ยม
ครับ
อื้อ อื้อ ปะโถ จังสิจังแม่ผม ค่าย พูน หมาไป จูนพูนละจูนพูนจูนพูน เล่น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  โอ้ย จูนพูนบัดนี้ ก็คือสิได้ไปรู้แบบเรื่อง
ครับปู่
ว่ามันเพิ่นพอหนาเลือดเรื่อง
ครับ
แล้วก็ว่ามันพอหนาเงินเยี่ยม
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดมันถูกต้อง ค่ายมันน้อยโพดเมื่อตะกี้เนี่ย มันก็อยากฝืดเครื่อง คันตัวบ่อมไฟให้พวกเนี่ย
เจ้าสาว เจ้าสาวเจ้าบ่าวตกลงกันได้แล้ว คนละครึ่งกันปู่
พ่อบ่ได้ย่านได้ไฟ พูดน่ะ พ่อกำไฟยังบ่ไปมือเลย
ครับปู่
โอ้
แต่งซอยจุไว้
คนน่ะ
ปู่อยู่
ดื่มออกมายังมีไฟเลย
ครับ ครับ
บ่มีใหม่เลย
ครับ
ปู่ตาขังคือหยังเลย
ขังครับปู่
เห็นบ่มีผู้เคยใจคือพ่อ
บ่ครับ
กำไฟได้ลืม
กำไฟได้อีก
บ้านบ่ใช่เอกประชาอมไฟคืออันนี้กำเลยลืมกำบ่มีใหม่ลืมกำให้เบิ่งสดๆเลยลืม
ครับปู่
ออกมายังมีไฟเลยนั่นเนาะ เห็นไหม มันคู่กับสะออน สะออนเพิ่นอมไฟ โอ้ย ปู่ตากำ ไม่มีไม่ คือหาสะออนเนี่ย บังหูบังตา บักแค่เออ
ซอยจุกับก้อย
อิหยัง ไม่อีกแล้ว
สเต็กว่าซั่นเจ้าค่ะ ปู่มื้อแลง
ว่า
นิมนต์ปู่เจ้าค่ะ
แต่ก็สิได้อีกขันหนึ่งมื้อแลง คนละขันนะเรื่อง
ครับปู่
อันนี้ขันนิมนต์ไป
ครับ
แต่ว่าขันนิมนต์กินอีกเด้อ
ขันนิมนต์กิน
โอ้ย เดี๋ยว รอขันนิมนต์กินกันบัดเรื่องบ่ได้ไปงานหรอก ไปตกลงผูกแก่กันซะเด้อ เรื่องก็ก้อยก็บ่เคยอื่น
กำลังสัวกันอยู่ครับตอนนี้
อันคือน้ำมะพร้าวรอก็ได้มาอย่างมา อันนี้มันค่ายนิมนต์คือ
ค่ายนิมนต์แม่นครับปู่
เออ แต่ว่าค่ายกินบ่ทันได้ไหม รอก่อนคือ โอ้ เดี๋ยวค่าดองจังว่าแพง ให้กันกอกโพด นิมนต์ก็นิมนต์ไปหน่อยโพดเว้ย ก็สิได้ไปแวะแวะปั๊บปั๊บความสุข
อีกพัน ค่ายกิน อีก 1,000 เจ้าค่ะปู่
นิมนต์กิน
โอ้ ใช้คนละขันกันว่าขนาดจะไปได้ดอกไม้
ได้จานหนึ่ง
ก็ยังว่าคนละค่ายยังไงว่าเขาบ่รู้เรื่องนี้ โอ้ อันนี้ก็ค่ายนิมนต์ไป อันนี้ก็ค่ายอยู่ค่ายกิน มันมาจอดอยู่จอดกินแบบเรื่อง
ครับปู่
กินน้ำบักพร้าวแล้วเอามือ
ครับปู่
แต่งแล้วไปโง่ไข่กิน
ค่ะปู่
แต่งแล้วเหรอครับปู่
เพิ่มอีกแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้ย อยากให้แต่งจะหาคู่ได้หมุน
อันนี้ค่าย <laughs> แต่งให้สันมื้อแลงครับปู่
เริ่ม
ครับ
อยากให้แต่งจะหาคู่เริ่ม
ให้แต่งยังหาคู่ติ
มันก็สิมีค่านิมนต์แม่นบ่แล้วก็มีค่ากิน
ครับ
หาจานเพราะว่าคุ้มเริ่ม
ครับปู่
ก็แต่งซะเป็นไงล่ะหอยสัง
ครับ
หาเจ้าสาวพ่อไป
บ่พ้อปู่
หาเบิ่งอยู่ทงอยู่ทาเด้อลูกเด้อ
สิไปหาข้างป่าปอเทืองบ่ปู่
หายากอยู่กับหอยสังขาดนี่เนาะ
ครับ
เออ อันนี้ขันนิมนต์ อันนี้ขันไปกินซอยจุมื้อแลง
ครับปู่
เออ ขั้นพอมื้อแห้งเต้นก็คือเต้นแล้วมื้อแลงเด้อ
ครับ
คันบ่เมาหนักวะ ถามว่าขันพอแล้ว เห็นไหม อีนางก็กอดจัดให้เลย มื้อแรกให้อีพ่อไป อีพ่อไม่ไปไม่ได้นะ รับปากลูกแล้ว ไปกับป้าเริ่ม
ครับ
มันบ่ได้ยากได้ รถก็บ่ได้เติมน้ำมันเด้อ
ครับปู่
ขี่น้ำมันคู่ น้ำมันมันคู่เติมแล้ว เสียเปรียบความมันพวกนี้ คือรถบักเบนไปเฉยเลย โอ้ย แค่จักบาทเท่านี้แหละ
ครับ
แค่ข้าง แค่นี้แหละ
เพิ่มอีก 1,000
เอามาเพิ่มก็บ่เป็นหยัง คือรถบักเบนเรื่อง
ครับ
เออว่าเรื่อง
ครับ
จะได้ของขาบ่เรื่อง
ครับปู่
ค่าเครื่องบินนะบ่เรื่อง โอ้ย อีนั่นกูบ่ได้มาขอค่าเครื่องบิน พอเรื่องหมูเด้
ครับ
มันต้องไปจองไว้ว่าแม่นบ่
ครับปู่
พ่อคือรถบักเบนไป พ่อบ่ได้เติมน้ำมันจักบาท
ครับ
เพราะว่าพ่อคือฟรี ใครบอกนิมนต์ไป แต่ว่าอีนั่นกูว่าได้มันไปมันมานี่คือมันต้องเสียเนาะค่าเครื่องบินใช่หรือไม่
ครับปู่
ค่าเครื่องบินอีนั่นกูว่าพ่อก็ยังบอกเลยเบอร์ 90 นั่นเด้อ
ครับปู่
เนาะ
ครับ
ตกลง ตกลง ในเมื่อขันนิมนต์มันถึง พ่อก็จัดให้แล้วลูกเนาะ
ครับ
โอเคนะ บอกแค่เอง เมื่อแลงเจอกัน ไปถ่ายรูปนี่ ถ่ายรูปพ่อแล้วมื้อแลง
ครับปู่ ครับ ครับ
อู้ บักนี้ก็สิเมาอีกแล้วมื้อแลง คือขอชนแก้วกับพ่ออีก เออ อันนี้ใช้คือทองจันทร์ แต่ว่ารอถูกพ่อไปเยี่ยม
ครับ
หาเวรดำให้แล้วมื้อแลง
ครับปู่
ก็จะฮ้อนะ
ครับ
ช่วยคนบ่เห็นเด้อ ใช้แว่นดำ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
เออ ตกลงตามนี้นะ
ครับผม
อ้าว ให้คู่บ่าวสาวบักเขือเอกกับอีนางกอกอย มือโชคมือลาภ มือโชคมือไม้ มือสุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ขอให้จ๊ะ จ๊ะ จ๊ะ มือเลย จ๊ะ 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 เอาเขาแต่งงานกันมาเริ่ม
ครับปู่ จ๊ะ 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 ติปู่
จ๊ะ จ๊ะ อย่าตื่นเด้อลูกเด้อ จ๊ะ ก็บ่จะหักเธอยืม
ครับปู่
จ้าเอ๋ บอกแค่เอ๋ว่าอีนั่นก็ก้อยจ้าจ้า โอ้ย กะหอมแก้มจักบาทเลย ถือว่าเรื่องเนาะ แต่งงานใหม่เนาะ
ครับปู่
อีนั่นก็ก้อยจัดให้เลย หอมสัก 17 ครั้งไม่เป็นไร ว่าซั่นเด้อว่านี่
ครับ
เอาจัดไปเนาะยืมเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นของแถมเด้อ 17 เด้อ
สาธุ สาธุค่ะ
อ้าว ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือไม้ อายุวรรณะสุขะพละเฮงๆ แล้วก็รวยๆ ทุกๆ คน เหมือนเดี๋ยวไปครูแต่งงาน เหมือนยัง โอ้ ผู้ใดสิแต่งอีก
แต่งเจ้าค่ะ
โอ้ ของอีนั่นน่าน้อย บ่ได้ค่าดอง ลืมลืมขันเดี๋ยวบ่ได้ค่าดอง
ครับ
เป็นหยังคือบ่ได้วะ ที่มันบ่มีผู้เอา
ครับปู่
คนผู้หายไปคือจะลืม
ครับ
ให้อีนางนางเนาะ สะสมสร้างบุญไปไม่ต้องเสียใจนะลูก ไม่ได้ค่าดองเนาะ ลูกน้ำพอค่าดองได้เยอะก็ยัง ไม่เป็นไร อ้าว ให้อีนางนางน้อยมือโชคมือลาภ มือโชคมือไม้ มือสุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ มันเป็นจังซั่นเริ่ม
ครับปู่
ลูกน้ำพอบ่ให้อดตายก็เริ่ม
ครับ
บ่ได้ผัวก็ไม่ตาย เข้าใจไหม
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
เนาะ มันจะ เขาบอกเคยเอกก็เรื่องของก้อยนะ เนาะ ให้เขาแต่งหนูเนาะลืม
ครับปู่
เขาหอมกัน 17 ครั้งลืม
ครับปู่
อิจฉาบ่ลืม 17
บ่ครับ
เอาเลยค่ะ
ครับผม
บอกครับ บอกกับเรื่องแตงโมลองบอกเด้อ
ครับ
เขาสิตกลงให้บ่ได้ 17 ไหน
ครับปู่
เรื่องแตงโมเอาโลด เอาโลดบ่ทำ อ่ะ เอาเก่าเนาะ
สาธุ สาธุปู่
อ้าว ให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้ถูกหวยทุกคน เจริญแล้วก็เจริญนะลูกนะ
สา
อยู่ดีมีแฮง
ธุ สาธุ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ หลังจากที่ทำคลิปแล้วเนาะ ก็จะเอาค่ะ ตัวเลขตัวเบอร์ค่ะ มาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ กะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ เฮากะเอาเป็นต่องวดค่ะ เฮาฟังดีๆ พิจารณาเบิ่งคักๆ เนาะค่ะ สำหรับปู่อาจจะให้แต่ต่องวด เฮาฟังดีๆ เบิ่งเด้อค่ะ ปู่ให้สั่งเสยเนาะค่ะ 90 ค่ะ 90 หรือว่า 9119 ค่ะ เฮาฟังดีๆ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ คำเว้าคำจาของปู่ค่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 18 เนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็ค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้เนาะ ให้พี่น้อง FC เฮาแคปหน้าจอเอาค่ะ มักตัวใดรอบใดเฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่ง สำหรับปู่ตาให้ว่ารอบแลงเนาะค่ะ รอบแลงๆ เด้อค่ะ ค่ะ ปู่ให้แตงโม 17 ให้หอยสังข์ 19 ให้เสี่ยเอก 90 เนาะค่ะ ค่ะ เป็นแนวทางค่ะ ค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปทันบ่เนาะค่ะ ค่ะ อากาศเนาะค่ะ มันลมเนาะค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวพี่น้อง FC สายบุญเฮาแคปหน้าจอไว้ค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้ค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ปู่ตาให้เนาะค่ะ ค่ะ มันก็หลายรอบเนาะค่ะ FC บางคนบางท่านก็อาจจะว่าคือจั่งหลายโตแท้เนาะค่ะ มันก็หลายรอบเนาะค่ะ เฮามักรอบใดเฮาจั่ง ค่ะ ลงทุนเอาค่ะ ที่เน้นๆ ก็คือ 17 19 ค่ะ แล้วก็ 90 เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้สายบุญทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมาน ร่ำๆ รวยๆ ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ